สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักว่านชนิดหนึ่งนะคะ เขาชื่อว่านสิบแสนหรือว่านแสนสุขนะคะเพื่อนๆ ชาวต่างชาติเรียก Clivia เนาะเขาจะเป็นไม้ในตระกูลของอมาริลิสนะคะ พวกว่านสิบทิศประมาณนั้นเนาะตระกูลเดียวกันกับฮิปปี้แอสตรัมนะคะ ลักษณะ ใบของเขานะคะจะเป็นรูปวงแหวนนะคะ สีเขียวเข้มเนาะ แล้วก็ หัวของเขาจะอยู่ใต้ดินนะคะ เขาไม่ชอบแดดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆอยู่ที่แดดรำไรได้เนาะเพื่อนๆเนาะ การให้น้ำก็คือ 3-5 วันให้ครั้งหนึ่งได้นะคะ แล้วก็ดินก็คือชอบดินโปร่งๆเนาะระบายน้ำได้ดีนะคะ เรามาดูดอกของเขาค่ะเพื่อนๆคะ ลักษณะดอกของเขาจะคล้ายแตรนะคะอุ้ยหักหรือเปล่าเนี่ย ดูสิเพื่อนๆเราพยายามเนี่ยเขาเพิ่งบานเมื่อวานเขายังตูมอยู่เลยนะ ดอกเขาจะมีตั้งแต่สีขาว สีเหลืองสีส้มแบบนี้นะคะแล้วก็ส้มเข้ม สีแดง สีม่วงแล้วก็สีอื่นๆอีกมากมายนะคะที่บ้านเราจะเป็น ส้มข้างในเป็นขาวๆแล้วก็มีอีกส้มอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะลักษณะดอกของเขาก็จะคล้ายๆแตรอย่างที่กล่าวมาแล้วเนาะเขาจะมีทั้งหมด6กลีบนะคะเพื่อนๆเราไม่อยากแตะมากเดี๋ยวน้องหักเนาะแล้วก็ที่บ้านนะคะหนอนมากิน <laughs> ตอนดึกๆอะค่ะเขาจะมากินเนี่ยค่ะมีหลาย ดอกเหมือนกันเนาะพรุ่งนี้ก็กำลังจะบานนะคะ บางตำราเขาจะเรียกว่าแบบว่านร้อยล้านนะคะเพื่อนๆ โอเคเรามาพูดถึงการขยายพันธุ์กันค่ะ เขาจะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะ ถัดมาเราจะฉายกล้องมาให้ดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆดูสิดอกเขาร่วงไปแล้วเขาก็ ผสมพันธุ์กันเองเนาะจนกลายเป็นเมล็ดแบบนี้ค่ะ ก็นำเมล็ดไปเพาะนะคะ เขาจะงอกประมาณ5 ถึง 3 เดือนแล้วแต่สายพันธุ์นะคะ พันธุ์ที่ยากๆก็คงจะต้องรอนานนิดนึงเนาะเพื่อนๆเนาะเนี่ยค่ะ การให้ดอกนะคะเขาจะให้ดอกช่วงเดือนสิงหาถึงพฤศจิกายนก็คือตอนนี้วันที่16พฤศจิกาเนาะ ต้องให้ดอกแต่ที่บ้านเรานะคะเพื่อนๆเขาก็ให้ดอก สม่ำเสมอนะบางทีก็เนี่ยค่ะออกมาก็เจอบานแล้วอย่างเงี้ย ของเรานะคะจะอยู่รอบๆบ้านเลยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะใบของเขา แล้วก็ ก้านใบเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะก็พวกพืชตระกูลพลับพลึงนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะต้นประมาณนี้เนาะ เนี่ยแหละค่ะวันนี้พามาให้แนะนำสั้นๆนะคะเป็นคลิปสั้นๆเนาะกราบขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้นะคะเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะคะ ค่ะถ้าต้องการติดตามไม่ว่าจะเป็นว่านมหาโชคนะคะเราก็ทำคลิปไว้แล้วเนาะเพื่อนๆไปชมได้นะคะ อ๋อแล้วก็ว่าน10ทิศสวยๆนะคะเพื่อนๆไปชมได้นะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีจ้า